เปิดตัวแล้วที่เนเธอร์แลนด์ OPPO A สิบหก S สมาร์ทโฟนรุ่นอัปเกรด จอ HD+ หกจุดห้าสอง นิ้ว กล้อง AI สาม ตัว ให้แรม สี่ กิก พร้อมรอม หกสิบสี่ กิก แบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์ เปิดตัวแล้วที่เนเธอร์แลนด์ OPPO A สิบหก S สมาร์ทโฟนรุ่นอัปเกรด จอ HD+ หกจุดห้าสอง นิ้ว กล้อง AI สาม ตัว ให้แรม สี่ กิก พร้อมรอม หกสิบสี่ กิก แบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ก่อนหน้านี้ทาง OPPO ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A สิบหก ทั้งที่ต่างประเทศและประเทศไทยไปแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัวรุ่นอัปเกรด อย่าง OPPO A สิบหก S ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A สิบหก S มีสเปคโดยรวมเหมือนกับรุ่นมาตรฐาน แต่มีแรม สี่ กิก และรอม หกสิบสี่ กิก ที่มากกว่าเดิม มีหน้าจอไร้ขอบมีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า พร้อมฝาหลังโค้งแบบ ทรี ดี ดีไซน์แบบ Metallic มีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดห้าสอง นิ้ว ความคมชัดระดับ HD+ ใช้ชิปประมวลผล Helio จี สามสิบห้า บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว เอ ไอ Triple Camera ที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ Portrait ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีทั้งหมด สอง สีคือ Pure Blue และ Crystal Black ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A สิบหก S มีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ